สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับฟิล์มแล้วก็
น้องฟิวค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำลงไปในช่องของน้องฟิวใช่ปะก็คือการสั่งซื้อของทำเรซิ่น
ค่ะ
แล้วพอเราสั่งปุ๊บเนี่ยของก็มาส่งปั๊บเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
คือไวมากนะคะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นของที่เราได้สั่งกันไว้ และคลิปนี้เราก็จะมาทำเรซิ่นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูของที่สั่งกันไว้ก่อนก็จะมีกากเพชรนะคะ
กับเพชร
เยอะมากคือในรูปมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ปะ
มี 24 สี
แล้วก็จะมีพวกไข่มุกต่างๆด้วยนะคะ ที่เราได้สั่งกันไว้
ค่ะค่ะขนาด
นี่ ใช่ค่ะขนาดแล้วก็จะมีไม้พิมพ์ที่น้องฟิวอยากได้
ในที่สุด
ตัวของน้องฟิวนี่คือแพงมากนะคะ แต่ละอัน
สองสามอันนี้
สองสามอันอ่ะก็สั่งมาทั้งหมด5แบบนะคะ จะมีหัวใจ2แบบ แล้วก็จะเป็นจอยเกม2อัน แล้วก็จะเป็นเหมือนป้ายชื่ออีก1อัน
ค่ะ
ก็มองแบบเนี้ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพใช่ปะต้องมาดูตอนทำเสร็จค่ะทุกคน ใช่แต่ว่าน้ำยาตัวเรซินของเราเหลือแค่2ขวด ขวดนึงก็คือแบบเหลือไม่ถึงครึ่งอ่ะ มันเหลือแค่นิดเดียว น่าจะทำได้แค่คนละอันนะคะ
ค่ะ
ต้องใช้แบบประหยัด แต่ถามว่าใช้แบบ UV ได้ไหมก็ได้ คืออันนี้จะเป็นแบบ UV แห้งไวนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นอันนี้ เป็นเครื่องอบแบบนี้นะคะ ก็จะแห้งเลย หรือจะใช้เป็นน้ำยาเรซินแบบผสมธรรมดาก็ได้ แต่ว่าต้องรอหลายชั่วโมงนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบสีที่เราเคยมีก่อนใช่ไหมน้องฟิล
ที่เรา ใช่ ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบสีมุกหรือว่ากากเพชรนะคะ เรนโบว์ต่างๆ เราก็จะเอาของเก่ามาใช้นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันน้องฟิลเลือกแม่พิมพ์ก่อน น้องฟิลจะเอาไหน
เลือกไม่ได้อะระหว่างสองอันเนี้ย
งั้นฟิลเอาหัวใจแบบหยิกหยักแบบนี้นะคะ ขอบหยิกหยัก แล้วน้องฟิลอะ
อันนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราสั่งเราดูเป็นว่าแบบเช็คใช่ป่ะ
จอยเกม
แต่ฟิล์มยังไม่แน่ใจว่าพอใส่น้ำแล้วมันใส่ยังไง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน เดี๋ยวเราจะมาทำกันที่โต๊ะนะคะ งั้นน้องฟิลพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมอ่ะ
ทำเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
โอเค รู้เรื่องเหมือนจะเป็นงานใหญ่ซะแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนทำกันเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนฟิล์มเนี่ยก็ขอเปลี่ยนจากหยิกหยักเนี่ยเป็นแบบเรียบแทนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเรซินแบบผสมแทนนะคะ รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะไม่พอ เพราะว่าตัวแม่พิมพ์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบผสมค่ะ AB นะคะ นี่2ขวดนี้นะคะ
เหนียวมาก
แล้วก็จะคนๆๆแต่ถ้าเราอยากได้กี่สีอะเราก็แบบเพิ่มถ้วยมาแบ่งเอานะคะ อุ้ยนี่ พยายามอย่าให้มันเลอะมือนะ เพราะว่าเช็ดออกยากมาก น้องฟิลแบ่งไว้เลยนะว่าจะเอาสีอะไรบ้าง
หนูว่าเราจะเอาสีเหลืองกับ
ชมพูเหรอ
ใช่
คือพี่อยากได้สีฟ้ามาก แต่ว่าที่บ้านไม่มีสีฟ้า
ผสมมา
ผสมยังไงมันก็ไม่ได้ไหมอะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มจะทำแค่2สีนะคะ คือม่วงเหลือง
หนูเอาชมพูเหลือง
เราจะเอาสีแบบเหลืองๆอ่อนๆนะคะ นี่พี่ใส่เป็นกากเพชรสีนี้นะคะ วิงวิงอันนี้ คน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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่กากเพชรค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ของฟิล์มก็ จะเอาสีเหลืองไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาสีม่วงไว้ข้างล่าง เสร็จแล้ว พยายามใส่ให้เขาแบบว่าเต็มๆนิดนึงนะคะ เวลาแกะออกมาพื้นมันจะได้ไม่ทะลุ ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ทำเรซินกันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรอแห้งกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นเรซินแบบผสมแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็ต้องใช้เวลารอนานมากๆ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักเราก็ต้องรอนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะน่ารักหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่านี่ก็เป็นการทำแบบจริงจังครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อาจจะมีลองผิดลองถูกนะคะ ก็ต้องคอยเชียร์ให้ฟิล์มกับฟิลแบบว่าทำออกมาแล้วมันน่ารักด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นของฟิล์มที่ยังไม่ได้แกะส่วนของฟิลก็แกะแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูของฟิล์มกัน นี
นี่
่ คือแบบสวยมากนะคะ ของฟิล์มอ่ะจะดูแบบสีทึบกว่าของน้องฟิลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ของน้องฟิลก็จะดูใสๆหน่อย แต่ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็น้องฟิลได้ใส่เป็นของตกแต่งไปแล้ว แต่ว่าฟิล์มอ่ะยังไม่ได้ทำอันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันแทน ก็สมมติว่าอันนี้คืออันที่ฟิล์มทำนั่นเอง นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะตกแต่งให้ดู ตกแต่งปุ๊บก็จะคล้ายๆกับอันนี้นะคะ
แต่อันนี้เราไม่ใส่น้ำ
ใช่ แล้วเราสามารถหาชื่อหรือว่าสติกเกอร์ชื่อเนี่ยมาตกแต่งด้านหน้าก็ได้ แต่ว่าฟิล์มยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ ก็เลยใส่เป็นตัว Green Man แบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกากเพชรเห็นนะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ที่เราจะมาทำกันเนี่ยก็จะไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำอย่างที่น้องฟิวเคยบอก
ค่ะ
เราก็จะใส่เป็นของตกแต่งแบบนี้แทนนะคะ ของตกแต่งอันนี้ก็คือหาได้ง่ายนะคะ จากสติกเกอร์ แล้วเราก็เอามาแปะใส่ตัวแผ่นใสนะคะ แผ่นใสแบบไหนน้องฟิวไหนหยิบขึ้นมาโชว์สิ เป็นแผ่นใสๆแบบนี้นะคะ
แบบนี้
หรือว่าปกใสทุกคนหาซื้อได้นะคะ แล้วเราก็เอาสติกเกอร์เอามาแปะแล้วก็ตัดตามรูปนะคะ แค่นี้เขาก็แบบว่าไม่ติดกันแล้วนะคะ ก็แยกออกมาแบบนี้ นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน คือเราสั่งเป็นแบบไข่มุกมาด้วยนะคะ
อันนี้ใส่กี่เม็ดอะพี่ฟิล์ม
ประมาณ 4-5 เม็ด นี่นะคะ ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ 4 เม็ด แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะเลือกเป็นใส่เป็นเหมือนกากเพชรฝั่งนู้นนะน้องฟิลหยิบ ในแก้วนั่นแหละ อันนั้นแหละหยิบมา เราจะใส่ชั้นกลางอันนี้ไง ชิ้นมันจะใหญ่เห็นไหม
ใส่สีอะไรบ้างคะ
พี่ก็จะโปรยแบบนี้ไปเลยนี่ไง พยายามแบบซื้อของตกแต่งอันใหญ่ๆมานิดนึงนะคะ เวลาแบบเขาเคาะอยู่ด้านไหนมันจะแบบ เห็นชัดๆหน่อยเห็นนะ แบบเนี้ย นี่ ใส่กากเพชรเป็นผงๆก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นเนื้ออันใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
น้องฟิวเลือกมาเป็นแบบนี้ปะสีนี้
ใช่ค่ะอันนั้นแหละแต่ขอแบบใส่น้อยๆผสมกับสีฟ้า
สีฟ้าเอาเป็นแบบเหลี่ยมไหม เหลี่ยมตรงหน้าน้องฟิวนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแบบผงผงผง
มันไม่ถึงกับผงนะ
นี่น้องฟิวจะใส่นี้ นี่ไหม
อ๋อ ก็ได้แต่ว่ามันจะชิ้นเล็กๆ อ่ะ อีกอันหนึ่งของน้องฟิวที่ฟิล์มจะใส่ให้ก็เป็นสีนี้
งั้นเดี๋ยวใส่สีเหลืองดีกว่า จิดิง
ก็อาจจะดูวุ่นวายแล้วก็ดูยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรก ส่วนอันนี้เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฟิล์มจะเอาไว้ตกแต่งรอบนอก
เหมือนชามเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวฟิล์มจะไปหาแม่พิมพ์อันอื่นมาอีกนะคะ แล้วก็มาทำให้ดูอีก ก็จะแบบว่าช่วงกักตัวไง DIY
ชึบ
ของฟิล์มตรงนี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวฟิล์มก็จะ เอาตัวพลาสติกใสอันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เป็นสี่เหลี่ยมๆอันนี้ ทาบลงไปนะคะ แล้วเราก็หากาวมาติด แต่ฟิล์มจะไม่ใช้กาว เพราะว่าเรามีเป็นเรซิน UV นะคะ เราก็จะเอามาใช้แทนกาว แล้วก็ทำให้รีบแห้ง แบบว่าให้มันแห้งไวๆ โดยการใช้ตู้อบ
อืม
ของน้องฟิวเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
น้องฟิวทรงก็สวยนะ ลองใส่น้ำไหมล่ะ
นี่น้ำ
ใช่ เราจะใช้ขวดหนึ่งน้องฟิว ขวดตรงหน้าพี่ตรงนี้
ทำไมเขาทำเสร็จแล้วรูปมันน่ารักมาก
ก็ของเขาไง เนี่ย ของเขาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราทำให้น้องฟิวกันก่อน เคลียร์พื้นที่ ใส่น้ำลงไป
เอาพอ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 
เห็นไหม มันไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าใส่เยอะยังไง มันก็จะแบบว่าแน่นไปนะคะ ใส่น้ำเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาตัวแผ่นสี่เหลี่ยมของน้องฟิวนะคะ ที่เป็นเหมือนจัตุรัส ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะแปะกาวนะคะ
มันเป็นแผ่นใส
แปะเป็นมุมไม่ได้เพราะเดี๋ยวน้ำออกไง เราต้องแบบว่า ลงทุกมุม โอ้ต้องค่อยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะมือ ตื่นเต้นนะเด้
ไม่เคยทำสวยขนาดนี้มาก่อน
ทู
โอ้
อ่ะ ปรับระยะให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มาค่ะ
ใช้เครื่อง
ใช่ ใช้เครื่องอบนะคะ ก็คือที่จริงมันมีขาตั้งแหละ แต่ว่าฟิล์มไม่ได้เอาออก ถือแบบนี้ให้แบบระยะมันใกล้ๆมันจะน่าจะแห้งไวกว่า อ่ะ ปิดไว้ก่อน
ได้ไหม
เรามาดูกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ มันได้อยู่
เฮ้ย มันได้ มันได้ทุกคน อ่ะ เขย่านิดนึงนะคะ อุ้ย มีน้ำไหลออกมา
พี่ฟิล์ม
ไม่ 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 มันไม่ได้รั่วนะทุกคน แต่ว่า มันเป็นแบบนี้แหละ มันจะแบบมีน้ำออกมานิดนึง งงอะดิ มันไม่ได้รั่ว แต่ว่าตอนที่แบบว่าออกมามันจะเป็นแบบนี้แหละ ของพี่ก็เป็น ต้องรอให้เขาเซตนิดนึง เพราะว่ามันยังแห้งไม่ค่อยดีนะคะ เห็นไหมด้านในก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ทำเรซิ่นเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฟิล์มนะ ก็อันนี้คือทำเมื่อวานไว้ใช่ปะแต่ว่าอันที่ตกแต่งจริงๆก็คือเอามาตกแต่งของน้องฟิวแทนนะคะ
ใช่
ให้ทุกคนได้ดู
ค่ะ
ก็จะเป็น2อันนี้นะคะ น่ารักมากแต่ว่าชุดเราสองคนก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ
ใช่
เพราะว่าเมื่อวานตอนที่เราทำอ่ะ
ค่ะ
เราทำตอนประมาณ 5-6 โมงนะคะ แล้วกว่าจะแห้งอีกก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ใช
เราก็เลยทิ้งไว้ข้ามวันนะคะ
่
แล้วพอเนี่ยเราก็เลยเอามานั่งตกแต่งแทน
ค่ะ
นี่นะคะ ก็น่ารักมากๆ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากลองทำนะคะ ก็คือหาซื้ออุปกรณ์ได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเลย ก็คือพิมพ์เข้าไปว่าอุปกรณ์ทำเรซิ่นแม่พิมพ์ต่างๆอะไรแบบนี้เขาก็จะขึ้นเว็บหลายอย่างขึ้นมามากมาย
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพอได้ของมาปุ๊บเราก็เอามาทำกันเลยนะคะ
นี่น่ารักมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่เราเสียไปกับค่าอุปกรณ์เนี่ย
คุ้ม
คุ้มเพราะมันทำได้จริงนะคะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจแบบนี้ได้ด้วย
นี่
หรือว่าเราจะเอาเป็นของตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ น่ารักเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ กับช่วงกักตัวและ DIY ค่ะ <laughs> ช่วงใหม่งั้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
<chuckles>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย